สวัสดีครับ พบกับต้นนิกร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ เช่นเคยครับ วันนี้เราก็มีของสวยๆงามๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเดิมครับ การสั่งซื้อนะครับ ต้นขอย้ำอีกทีนะครับว่าง่ายดายมากๆเลยครับ เพียงโทรเข้ามาที่บุญพิทักษ์แคร์ 061-385-2265 ติดต่อต้นกับนิกนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่ ID Line แอดนะครับ @boonpitak @บุญพิทักษ์มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ หรือจะสแกนเพิ่มเพื่อน เพื่อสแกน QR Code แชทเป็นการส่วนตัวกับต้นและนิกนะครับ โดยการสแกน QR Code นี้ครับทางไลน์ง่ายดายใช่ไหมครับ เหมือนเดิมครับ ช่องทางการอัปเดตสินค้าใหม่ในทุกวัน สามารถกดเข้าไปที่ช่อง YouTube เพื่อกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเพชรทองบุญพิทักษ์ ช่องเดียวของทางร้านนะครับ สามารถรับชมสินค้าอัปเดตได้ทุกวัน และสินค้าทุกชิ้นนะครับ สามารถรับชมได้ที่เพจเพชรทองบุญพิทักษ์ ต้นฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจเพจด้วยนะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เราไปชมสินค้าใหม่พร้อมกันเลยครับ แหวนมรกตไขว้ทับทิมประดับเพชรตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 8.77 กรัม เม็ดยอดจะเป็นทับทิมพม่าเผาเก่า และมรกตโคลอมเบียพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน เพชรรวม 78 ตังแบ่งเป็นเพชร 24 เม็ดรวม 50 ตังและเพชรกุหลาบอีก 28 เม็ดรวม 28 ตัง ขนาดแหวนอยู่ที่ 56 ราคาขายส่งต่อเพียง 39,500 บาท เห็นไหมครับ ขนาดเมื่อเทียบกับเหรียญ 5 จะมีขนาดที่ใกล้เคียง เป็นแหวนวงขนาดกำลังใส่เห็นชัดนะครับ ใส่ติดนิ้วได้ ใส่ออกงานได้ จุดเด่นของแหวนวงนี้อยู่ที่ตัวพลอยครับ พลอยทับทิมพม่าเผาเก่านะครับ จะเป็นสีชมพูเข้มนะครับ จะขลับตัดกับตัวมรกตโคลอมเบียนะครับ จะเป็นสีเขียวใสเรืองแสง งานสวยจับใจครับ งานอยู่ในสภาพดีสภาพสมบูรณ์นะครับ ต้นชุบล้างให้เรียบร้อยแล้ว พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ แหวนจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์สวย แหวนวงนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ รีบกดรีบจองเข้ามาได้เลยครับ เราส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ราคา 39,500 บาท แค่พลอยก็คุ้มค่าแล้วครับ งานดีๆแบบนี้นานๆได้มาทีกด CF เข้ามาเลยครับ แหวนไพลินประดับเพชรตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 3.98 กรัมนะครับ เม็ดยอดจะเป็นไพลินไทยเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร 10 เม็ดรวม 60 ตังค์หรือตกเม็ดละประมาณ 6 ตังค์นะครับ ขนาดแหวนอยู่ที่ 56.5 ราคาขายเพียง 23,500 บาท สุดคุ้มครับ ส่งต่อให้พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ เม็ดยอดเนี่ยจะเป็นไพลินไทยสีน้ำเงินเข้ม ระเรื่อแสงระเรื่อไฟครับ สีน้ำเงินไม่มืดเลย บอกเลยว่าสวยงามจริงๆ ตัวเพชรนะครับ จะเป็นเม็ดเพชรขาววิ่งไฟ ช่วยขับตัวไพลินให้มีความเด่นชัดนะครับ แหวนวงนี้นะครับ หน้ากว้างแหวนจะอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ขอให้พี่ๆโปรดนำไม้บรรทัดมาทาบขนาด1เซนติเมตรแล้ววางลงบนนิ้วนะครับ จะได้ขนาดแหวนที่ใกล้เคียงกับวงนี้นะครับ ราคาดีงามส่งต่อให้พร้อมใบเซอร์ 23,500 บาทสุดคุ้มครับ ข้อมือโกเมนแถวนะครับ ตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 40.86 กรัม ประดับด้วยโกเมนเจียระไนแท่งทั้งหมด 36 เม็ด ความยาวอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเบาๆเพียง 35,000 บาทครับ สวยงามเต็มข้อมือ บอกเลยครับว่างานแบบนี้นะครับ ต้นขอส่งต่อให้ในราคาดีงาม ราคาถูกส่งต่อนำไปใช้ได้บ่อยในชีวิตประจำวัน สร้อยข้อมือโกเมนแท่งนะครับ ถ้าทำใหม่บอกเลยว่าแพงกว่านี้มากครับ ต้นส่งต่อให้ในสภาพสมบูรณ์ ชุบล้างให้เรียบร้อยพร้อมใส่ครับ 35,000 บาท พี่ๆจะได้สร้อยข้อมือหนาๆนะครับ ใส่เต็มข้อมือและก็งานดีตัวล็อกเห็นไหมครับ ตัวล็อกก็จะเป็นระบบเกี่ยวเข้าไปแล้วก็กดล็อกแน่นหนาครับ ตัวทองไม่บาง ตัวโกเมนนะครับ อยู่ในสภาพดีทุกเม็ดครับ งานสวยราคาดีแบบนี้ ต้นอยากส่งต่อให้พี่ๆในราคาย่อมเยาที่ซื้อขายกันแบบเบาๆ โดยไม่คิดอะไรครับ 35,000 บาท เห็นไหมครับ ตัวล็อก เนี่ยครับ ตัวล็อกเขาก็จะเป็นตัวเกี่ยว ล็อกหนาพี่ดูทองสิครับ ทองหนาไม่บางเลย งานไม่กิ่วงานอยู่ในสภาพที่ดีน่าซื้อที่สุดเลยครับ 35,000 บาท คุ้มมากๆ กด CF เข้ามาได้เลยครับ แหวนทับทิมพุ่มงานเก่าประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 13.45 กรัม เม็ดยอดจะประดับด้วยทับทิมพม่าเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ เพชร 20 เม็ด รวม 60 ตังค์ขนาดแหวนอยู่ที่ 60 ปรับลดขนาดได้นะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง 37,500 บาท สุดคุ้มดีงามมากๆครับ ขนาดเมื่อเทียบกับเหรียญ 5 จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนเป็นแหวนวงใหญ่ใส่เต็มนิ้วครับ ดีงามมากๆ จุดเด่นอยู่ที่ตัวทับทิมพม่านะครับ สีชมพูอมม่วงเล่นไฟหวานฉ่ำมากๆครับ ใส่ไปสะดุดตาสะดุดใจแน่นอนสำหรับวงนี้นะครับ ต้นขอส่งต่อให้ในราคาดีงาม 37,500 บาท เป็นตัวเรือนงานจิวเวลรี่เก่านะครับ ตัวเรือนทองหนาสภาพดีสภาพสมบูรณ์ บอกเลยว่างานไม่ช้ำงานดีงามมากๆครับ ใส่ไปคนมองใส่ไปคนทัก ใส่ออกงานก็ปัง ใส่ออกงานคนมองแน่นอนครับสำหรับแหวนวงนี้เห็นไหมครับ ก้านทองหนาไม่บางเลย งานสวยชุบล้างให้เรียบร้อยแล้ว เปิดกล่องมาจับใส่นิ้วได้เลยครับสำหรับวงนี้ ขนาด 60 ไม่เป็นปัญหาครับ ปรับลดขนาดได้นะครับ หรือจะเพิ่มขนาดเข้าไปอีกก็เพิ่มขนาดไซส์ละ 200 บาทเท่านั้นครับ ราคาขายส่งต่อดีงามพี่ๆที่ชอบทับทิม love ทับทิมกด CF เข้ามาด่วนๆเลยครับ กำไลทวาราวดีแก้วฟ้าเกาะทองนะครับ ตัวเรือนนะครับ ทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 19.7 กรัมนะครับ ตัวกำไลจะเป็นกำไลทวาราวดีแก้วฟ้านะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 5.6 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ 25,500 บาท ดีงามมากๆครับ ใส่ติดข้อมือได้เลยสำหรับผู้ที่หลงรักนะครับ และสะสมงานทวาราวดีบอกเลยว่ากำไลทวาราวดีแก้วฟ้านานๆได้มาทีนะครับ วงนี้นะครับจะเป็นสีฟ้าเข้มนะครับ จะสวยมากๆ แล้วก็งานอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เห็นไหมครับ สีฟ้าเข้มจะช่วยขับผิวเวลาใส่ให้มีความดีงามน่ามองนะครับ แล้วตัวเกาะทองเนี่ยก็เกาะทองหุ้มเรียบร้อยหนาไม่บางนะครับ จะเป็นตัวล็อกระบบ2ชั้นนะครับ ตัวเสียบเข้าไปแล้วก็จะมีหนวดกุ้งล็อกด้านข้าง เพื่อเพิ่มความมั่นใจในเวลาใส่กำไลนี้นะครับ ราคาขายส่งต่อ 25,500 บาท ต้นขอส่งต่อให้พี่ๆนะครับ ราคาสุดคุ้ม น่าซื้อ น่าจับจองที่สุดครับ แหวนเพชรมาคีงานเก่าตัวเรือนทองเค2สีน้ำหนักรวม 5.71 กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 68 ตังนะครับ แบ่งเป็นนะครับเพชรเกสรยอด 3 เม็ดรวม 20 ตัง เม็ดยอดตรงกลางจะ 10 ตัง แล้วก็เม็ดด้านข้างอีกเม็ดละ 5 ตังนะครับ ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก 24 เม็ดรวม 48 ตัง ขนาดแหวนอยู่ที่ 55 ราคาขายดีงามส่งต่อเพียง 16,500 บาท สุดคุ้มกด CF เข้ามาได้เลยครับ พี่ๆที่ชื่นชอบแหวนงานเก่าและสะสมแหวนเพชรงานเก่านะครับ วงนี้สวยหวานตัวเรือนฉลุลายพันพฤกษา แหวนมาคีอย่างที่ต้นเคยบอกไปนะครับ เมื่อใส่แล้วจะช่วยทำให้นิ้วของเราเรียวงามและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ตัวเรือนหวานๆแบบนี้นะครับ ส่งต่อให้พี่ๆในราคาน่าซื้อมาก 16,500 บาท เห็นไหมครับ เพชรขาววิ่งไฟตัวเพชรกุหลาบก็ไม่บอดนะครับ ตัวเรือนฉลุลายงานหวานๆใส่เต็มนิ้ว เป็นแหวนที่น่าสะสมครับ แหวนเพชรเก่ารุ่นยายปัจจุบันนะคะ ไม่มีช่างทำแล้วนะครับ เพราะว่าฝีมือไม่ถึงช่างแบบคนเก่าอะครับ น่าสะสมมากๆ นานๆได้มาทีนะครับสำหรับแหวนงานเก่าแหวนเพชรงานเก่า อย่าพลาดนะคะพี่ๆที่กด CF ไม่ทันครั้งที่แล้วนะครับ วงนี้ต้นบอกเลยว่ารีบกดเข้ามานะครับ ส่งต่อให้ในราคาถูกน่าซื้อที่สุดเลยครับ แหวนเพชรดอกพิกุลงานเก่านะครับ ตัวเรือนทองเค2สีน้ำหนักรวม 3.52 กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 25 เม็ด รวม 60 ตังขนาดแหวนอยู่ที่ 49 ปรับลดขนาดได้นะครับ เพิ่มขนาดไซส์ละ 200 บาทลดขนาดฟรีครับ ราคาขายส่งต่อ โอ้ยถูกมากๆเลย 14,950 บาท เห็นไหมครับ ความถูกความดีงามที่ร้านของเราส่งต่อให้กับพี่ๆ รีบกดเข้ามาก่อนใครนะครับ 14,950 บาท พี่ๆจะได้เพชรถึง 60 ตังค์ ตัวเพชรนะครับจะเป็นเม็ด จะมีความนวลบ้างบางเม็ดนะครับ เห็นไหมครับ มีความนวลบ้าง อันนี้ต้นต้องบอกนะครับ บอกตรงๆว่าเพชรนวลบ้าง แต่ว่าได้เพชรเป็นเม็ด เห็นชัดครับ แล้วก็เพชรเนี่ยถึงนวลแต่ก็วิ่งไฟดี งานสวยสภาพดีครับ เป็นงานหวานๆใส่ติดนิ้วได้เลย ส่งต่อในราคาดีงามราคาสบายกระเป๋า 14,950 บาท ตัวเรือนทองหนาไม่บางนะครับ งานสมบูรณ์มากๆ เป็นงานเก่าแท้ งานแบบนี้น่าเก็บสะสม ซื้อไว้ใส่เองหรือซื้อฝากคนที่ท่านรักก็น่าซื้อครับ แหวนไพลินซีลอนประดับเพชรตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 5.99 กรัม เลขสวยนะครับ 99 งวดนี้อาจจะมานะครับไพลินซีลอนเม็ดยอดนะครับ จะเป็นไพลินซีลอนเผาเก่า สีรอยัลบลูพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชรข้าง 4 เม็ด รวม 11 ตังขนาดแหวนอยู่ที่ 56 ราคาขายส่งต่อ 14,500 บาท คุ้ม คุ้ม ต้องขอพูดได้อย่างเดียวเลยว่าคุ้มมากๆ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ทองหนานะครับ แหวนวงนี้นะครับ เหมาะสำหรับ พี่ผู้ชายนะครับ ที่อยากหาแหวนสักวงหนึ่งแหวนไพลินสักวงหนึ่งไว้ใส่ติดนิ้วที่เน้นความเรียบโก้นะครับ ไม่อยากใส่แหวนวงใหญ่มากไป เราก็ใส่แหวนแบบนี้นะครับ มันจะใส่ติดนิ้วได้แล้วก็สวยด้วยใส่ออกงานได้ หรือพี่ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะครับ เป็นแหวนทรงเรียบหรูดูแพงครับสำหรับวงนี้นะครับ เป็นงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์เรียบโก้ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% ทองหนาไม่บางเลยครับ ชุบล้างให้เรียบร้อยแล้วจุดเด่นของตัวแหวนจะชูโรงด้วยตัวไพลินซีลอนนะครับ เผาเก่าสีรอยัลบลูซึ่งเป็นสีท็อปสุดของไพลินซีลอน จะได้ไพลินสีน้ำเงินระเรื่อแสงเล่นไฟ ไม่มืดนะครับ บอกเลยว่าไพลินไม่มืด ไพลินสีสวยจริงๆ งานสวยงานเรียบร้อยครับ ชุบล้างให้พี่แล้วพร้อมใส่ได้เลยส่งต่อ 14,500 บาท ได้แหวนเรียบๆไว้ใส่ติดนิ้ว ใส่ไปคนทักใส่ไปคนมอง ถึงจะเรียบแต่ก็ดูดีมีอะไรนะครับ 14,500 บาท ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าถูกขนาดนี้มีที่นี่ที่ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เท่านั้นครับ ส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนกด CF เข้ามาได้เลยครับพี่ๆ จี้แมงมุมเพชรงานเก่าตัวเรือนทอง 75% น้ำหนักรวม 8.61 กรัม ประดับด้วยมุกเซาซีขนาดประมาณ 12 มิลจะเป็นรูปทรงธรรมชาตินะครับ และก็เพชร 46 เม็ดรวม 69 ตังราคาขายส่งต่อ ถูกอีกแล้วครับ 22,500 บาท ขนาดจะใกล้เคียงกับเหรียญ 5 นะครับ พี่ๆอาจจะสงสัยว่า ตัวจี้แมงมุมเนี่ยเขามีความหมายหรือเปล่า มีสิครับ จี้แมงมุมเนี่ยพี่ๆเคยเห็นตามร้านพวกขายอาหารหรือร้านหมูกระทะหรืออะไรประมาณนี้ไหมครับ เขาจะ เป็นรูปแมงมุมครับแล้วก็อยู่บนใยเนี่ย ก็คือการที่แมงมุมเนี่ยจะสื่อถึงว่าจะช่วยจับลูกค้านะครับหมายถึงว่าเขาจะชักใยดักลูกค้าไว้อะครับก็คือจะช่วยเสริมทางด้านธุรกิจการค้าขายนะครับทำให้เราค้าขายดี ลูกค้านะครับเข้ามาก็ซื้อเข้ามาก็ซื้อ เขาใส่เอาเคล็ดกันครับสำหรับจี้แมงมุมชิ้นนี้นะครับเป็นงานเก่างานน่ารักนะครับงานส่งต่อให้ในราคาดีงาม 22,500 บาท พี่ๆที่ชื่นชอบงานน่ารักน่ารักนะครับรีบซื้อเข้ามาครับถูกมากๆเลย เข็มกลัดดอกไม้ประดับโอปอลนะครับตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 4.73 กรัมประดับด้วยโอปอล 3 เม็ดนะครับเพชรกุหลาบอีก 14 เม็ด รวม 25 ตังราคาขายขอส่งต่อเพียง 12,500 บาทดีงามครับกัดแล้วดูน่ารักเป็นงานหวานๆใส่ได้บ่อยนะครับพี่ๆใส่ติดกับชุดแจ็คเก็ตใส่ทำงานหรือว่าจะใส่กับชุดไทยก็ได้ครับเป็นงานขนาดที่ เขาเรียกได้ว่าเป็นงานขนาดแบบน่ารักนะครับใส่กลัดกับชุดแล้วเราก็จะดูดีดูแพงนะครับคือจะเข็มกลัดเล็กๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้การแต่งตัวของเราดูดีมีเทส การที่เราติดเข็มกลัดนะครับกับชุดเนี่ยมันจะเหมือนว่า มันจะบ่งบอกรสนิยมอีกระดับหนึ่งในการแต่งตัวราคาแบบนี้นะครับต้นส่งต่อให้ในราคาดีงาม 12,500 บาทตัวโอปอลนะครับจะเป็นโอปอลน้ำนมนะครับจะ เรืองแสงเนี่ยครับที่พี่เห็นนะครับมันจะออกเรืองแสงออกขาวๆฟ้าๆเนี่ยครับโอปอลน้ำนมนะครับส่วนตัวเข็มกลัดเนี่ยก็มาในสภาพที่ดีครับขนาดกำลังดีนะครับจับช่อเป็นช่อดอกไม้งานหวานๆงานน่ารักครับซื้อกันนะครับได้ง่ายๆขอปล่อยในราคาเบาๆ 12,500 บาทครับ สร้อยคอทับทิมประดับเพชรลายช่อพันพฤกษ์งานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นปาหะสายของสร้อยนะครับจะเป็นสายทองคำ 90% น้ำหนักรวม 20.95 กรัมประดับด้วยทับทิมพม่าดิบพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนและเพชรกุหลาบอีก 84 เม็ดรวม 63 ตังความยาวสร้อยอยู่ที่ 17 นิ้วราคาขายดีงามมาก 35,000 บาทเห็นไหมครับว่าเมื่อใส่กับ สร้อยเส้นนี้แล้วว่ามันจะทำให้ ชุดของเราเนี่ยเด่นขึ้นทำให้เราแบบดูดีดูมีอะไรนะครับขนาดก็กำลังดีครับงานสวยหวานงานน่ารักพี่เห็นไหมครับว่าตัวสร้อยเนี่ยฉลุลายสวยแล้วก็มีตุ้งติ้งนะครับตุ้งติ้งเนี่ย ตุ้งติ้งตรงท้ายนะครับจะ พลิ้วพลิ้วงานสวยแล้วก็ตัวก้านเนี่ยก้านทั้งสองข้างเนี่ยครับซ้ายขวาก็จะขยับได้เช่นกันครับ ตัวลวดลายนะครับก็คือความเด่นของสร้อยเส้นนี้ครับตัวลวดลายจะฉลุลายเป็นลายพันพฤกษ์นะครับเป็นลายมงคลงานสวยมากๆจะประดับขลับด้วยทับทิมพม่านะครับ ทับทิมพม่าจะเป็นทับทิมพม่าดิบทับทิมพม่าดิบคือสวยแบบธรรมชาติสวยแบบไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆนะครับตัวทับทิมจะมีรอยตำหนิบ้างเช่นแตก บิ่นบางเม็ดนะครับเพราะว่าเป็นงานเก่าแท้ๆเป็นงานรุ่นยายอะครับพี่ๆคิดว่ามันจะไม่มีตำหนิเลยหรือสำหรับงานรุ่นเก่าแบบนี้ ต้องมีตำหนิครับต้นส่งต่อให้ในราคาน่าซื้อน่าสะสมบอกเลยว่าใส่สร้อยเส้นนี้นะครับ ไม่เหมือนใครงานแบบนี้น่าเก็บและส่งต่อให้อยู่ในกรุสมบัติของพี่ๆนะครับใส่เองในตอนนี้และเป็นสมบัติส่งต่อให้ลูกหลานต่อไปก็ได้ครับ รับรองว่า ไม่ผิดหวังราคา 35,000 บาทต้นส่งต่อให้ในราคาดีงามเห็นไหมครับความสวยงามความหวานของสร้อยเส้นนี้ เนี่ยครับเนี่ยแหละครับคือลักษณะที่สำคัญของงานเก่าแท้ๆก็คือจะเน้นที่ความละเอียดอ่อนหวานของตัวเรือนเป็นหลักนะครับ ประดับด้วยเพชรกุหลาบงานสวยสภาพดีขอส่งต่อให้พี่ๆในราคาดีงามตัวสายสร้อยนะครับสายสร้อยทอง 90% ทองหนานะครับไม่ใช่ทองบางนะครับบอกเลยว่าสายสร้อยก็หนาแข็งแรงแล้วก็ตัวล็อกแบบห่วงเกี่ยวเนี่ย ก็ไม่กิ่วครับงานอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ น่าซื้อที่สุดเลยต้นขอส่งต่อให้พี่ๆพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ความหวานแล้วก็ตัวตุ้งติ้งเนี่ย เขารับกันนะครับก็คือจะใส่ได้ เรียกได้ว่าใส่ได้ขนาดกำลังดีนะครับใส่ออกงานก็ได้ หรือว่าใส่กับชุดไทยใส่ทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ คือขนาดมันไม่เวอร์ไปมันใส่ได้สวยๆในชีวิตประจำวันใส่ได้บ่อย ขอส่งต่อ 35,000 บาทกด CF เข้ามาครับ มาถึงท้ายคลิปอีกแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่กด CF อุดหนุนต้นกับนิกเรื่อยมานะครับ เช่นเคยครับ ต้นขอย้ำอีกทีนะครับ การสั่งซื้อง่ายง่ายมากๆครับ เพียงกดเข้ามาที่บุญพิทักษ์แคร์ 061-3852265 การแชทสนทนาก็ทำได้ง่ายๆ โดยการแอดไลน์ครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วพิมพ์ ID Line @บุญพิทักษ์ @boonpitak นะครับ ส่วนทางหน้าร้านที่ JJ MALL ปิดทำการช่วงโควิดชั่วคราวนะครับ หน้าร้านเปิดเมื่อไหร่ต้นกับนิกจะแจ้งพี่ๆนะครับ ช่องทางการอัปเดตสินค้าใหม่ทุกวันพี่ๆกดไลค์กดติดตามหรือยังครับ ถ้ายังนะครับเข้าไปช่อง YouTube Search เพชรทองบุญพิทักษ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม 3 อย่างนี้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ในทุกวันเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ การแชทสนทนานะครับ สามารถทำได้อีกช่องทางโดยการสแกน QR Code นะครับ ง่ายมากๆเลย รายการสินค้าทุกชิ้นนะครับ จะอัปเดตให้พี่ๆชมในเพจ เพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ เพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ เข้า Facebook Search เพชรทองบุญพิทักษ์กดถูกใจกดติดตามที่ต้นวงกลมนี้ด้วยนะครับ เพื่อพี่ๆจะได้ดูสินค้าทุกชิ้นของทางร้านได้ครบถ้วนครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ต้นขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาอีกครั้งนะครับ ที่อุดหนุนและก็เมตตาให้การสนับสนุนต้นกับนิกเรื่อยมาครับ เมื่อโควิดดีขึ้นหน้าร้านเปิด เราสองคนรอต้อนรับพี่ๆแน่นอนครับ แล้วพบกันครับ